นะครับได้เจริญพระพุทธมนต์สมโภชกฐินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในลำดับต่อไปจะเป็นการกล่าวคำถวายภัตตาหารเพลนะครับแด่พระสงฆ์นะครับตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกล่าวคำบูชาข้าพระพุทธนะครับอิมัง สูปา พยัญชนะ สัมปันนัง กาลีนัง โภชนัง อุทกังวรัง พุทธัสสะปูเชมะกล่าวคำถวายพระทหารแด่พระสงฆ์นะครับ อิมานิมยังพันเต ภัตตานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆสา โอโนชยามะ สาธุโนปันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาโต อัมหากัง ทีกรตัง หิตายะ สุขายะ
สาธุ
เชิญท่านที่อยู่บริเวณด้านหน้านะครับได้ร่วมกันประเคนภัตตาหารแด่พระสงฆ์ก่อน นะครับเดี๋ยวหลังจากที่พระสงฆ์ได้ฉลองศรัทธาฉันภัตตาหารแล้วเราจะได้ถวายผ้ากฐินพร้อมกันนะครับนิมนต์พระสงฆ์ได้ฉลองศรัทธาฉันภัตตาหารเราจะใช้เวลาในการ ที่พระสงฆ์ฉลองศรัทธาฉันภัตตาหารเพลประมาณ30 นาที นะครับในช่วงนี้ท่านใดที่ อยากจะรับประทานอาหารนะครับหรืออยากจะทานน้ำดื่มเครื่องดื่มที่โรงทานนะครับก็สามารถพักผ่อนอิริยาบถได้นะครับ 10:45 นาทีเราจะมาพร้อมกันที่บริเวณนี้เพื่อถวายผ้ากฐินหรือทุกท่านไม่มีภารกิจนะครับก็สามารถนั่งอยู่บริเวณด้านบนของศาลาการประเรียนแห่งนี้ได้เพื่อ รอพระสงฆ์ในการฉลองศรัทธาฉันภัตตาหาร เพลของท่านเจ้าภาพที่ได้น้อมนำมาถวาย นะครับซึ่งในวันนี้เป็นวันสำคัญของวัดเกรียงไกรเหนือ เป็นวันที่ท่านเจ้าภาพโดยคุณกิติเชษฐ์คุณจากกิติเชษฐ์สัจจาคุณกัญชรีสุขสาคร ได้แจ้งความประสงค์ในการเป็นเจ้าภาพถวายกฐินเรียกว่ากฐินเอก และคุณสุรพลเพชรหัตนโยธินคุณสวรักษ์แซ่เตียวได้แจ้งความประสงค์เป็นเจ้าภาพกฐินโท และคุณชำนาญโชติคำวงศ์ได้แจ้งความประสงค์เป็นเจ้าภาพกฐินตรี นะครับซึ่งการทอดกฐินนั้นถือว่าเป็นบุญใหญ่ เพราะการทอดกฐินนั้นจะไม่เหมือนกับการทอดผ้าป่า การทอดผ้าป่านั้นเราสามารถทอดได้ทั้งปี จนถึงเวลาที่พระสงฆ์ท่านจำพรรษาเราก็ยังสามารถทอด กฐินทอดผ้าป่าได้ นะครับแต่กฐินนั้นเป็นบุญพิเศษเป็นบุญสำคัญ1 ปีเราจะสามารถทอดกฐินได้1 ครั้ง นะครับและบุญของกฐินนั้นเป็นบุญแปลก อานิสงส์ของกฐินนั้นจะได้ทั้งผู้ทอด ก็คือคุณกิติเชษฐ์สัจจาคุณการชลีสุดสาคร คุณสุรพลเพชรหัสนโยธินคุณสวรักษ์แซ่เตียวคุณชำนาญโชติขวงศ์และศรัทธาสาธุชนทุกท่าน ที่เดินทางมาในวันนี้นะครับจะได้อานิสงส์ของกฐิน และพระสงฆ์ที่จำพรรษาการช่วงไตรมาสณอาวาสวิหารวัดเกรียงไกรเหนือแห่งนี้ก็จะสามารถได้รับอานิสงส์ของกฐิน แต่ผ้าป่านั้นนะครับคนทอดจะได้เฉพาะผู้ที่ทอดอย่างเดียวพระสงฆ์ไม่ได้ แต่กฐินนั้นเป็นบุญแปลกก็คือพระสงฆ์ได้อานิสงส์ของกฐินด้วย เพราะเนื่องจากว่าหลังจากที่พระสงฆ์ได้จำพรรษาเป็นเวลา3 เดือนแล้ว นะครับในสมัยพุทธกาลนั้นมีพระภิกษุที่เดินทางมาเพื่อ เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ในระหว่างทางนั้นก็มีฝนตก ทำให้ผ้าจีวรนั้นเกิดการเปื้อนโคลนเปื้อนฝุ่น นะครับไม่สามารถที่จะครองให้เกิดความงดงามได้ พระพุทธองค์ได้ทรงอนุญาตให้พระภิกษุได้รับพระไตรซึ่งในสมัยก่อนนั้นพระสงฆ์ต้องหาเอง พระสงฆ์ต้องไปเก็บผ้าที่เรียกว่าผ้าบังสุกุล นะครับในป่าช้าตามที่ต่างๆเพื่อมาเย็บมาย้อมเป็นจีวร พระสงฆ์ต้องหาเอง แต่หลังจากที่พระเจ้าได้ทรงอนุญาตว่าให้พระสงฆ์สามารถรับพระไตรจีวร โดยเฉพาะหลังจากที่ออกพรรษาแล้วเรียกว่าผ้ากฐิน นะครับผ้ากฐินนั้นก็คือพระไตรจีวรหนึ่งผืนของคุณกิตติเชษฐ์สัจจาคุณกันชรีสุดสาครที่เรียกว่าผ้ากฐิน เพราะผ้ากฐินนั้นจะมีเพียงผืนเดียวเท่านั้น นะครับเป็นผ้าที่จะมอบให้กับพระสงฆ์ที่อยู่จำพรรษาการช่วงไตรมาสในอาวาสวิหารนั้นพระสงฆ์ที่อื่นไม่ได้นะ นะครับ พระสงฆ์ที่จำพรรษาการเท่านั้นที่จะสามารถ ได้รับอานิสงส์กฐิน แล้วหลายท่านก็มีความสงสัยว่าเอ๊ะแล้วบริวารกฐินที่เราบูชาไปนี่ล่ะ นะครับบริวารกฐินนั้นนะครับ ในสมัยปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าเรานำพระไตรจีวรผืนเดียวเนี่ย ไปสร้างโบสถ์สร้างวิหารลานเจดีย์ไม่สามารถทำได้ เราต้องอาศัยปัจจัยในการสร้าง นะครับและในปีนี้นะเราก็จะสามารถนำปัจจัยนี้ไปสร้างรูปเหมือนหลวงปู่ซึ่งสันติภูโต นะครับองค์ใหญ่ที่กำลังสร้างในขณะนี้เพราะฉะนั้นท่านใดที่เป็นเจ้าภาพพระไตรร่วม 3,000 บาท 1,000 บาทก็นำปัจจัยนี้เป็นปัจจัยแทนผ้ากฐิน ที่จะนำไปสร้างหลวงปู่ นะครับแต่จริงๆแล้วผ้ากฐินนั้นก็คือพระไตรจีวร ทางวัดเกรียงไกรเหนือจะให้ทุกท่านได้บูชาพระไตรจีวรเพราะกฐินคือผ้าอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับปัจจัย นะครับปัจจัยนั้นเป็นบริวารที่สามารถนำมาสร้างเสนาสนะกุฏิวิหาร ให้สำเร็จสมปรารถนาได้ เพราะฉะนั้นเมื่อทุกท่านได้เป็นเจ้าภาพผ้าไตรจีวรแล้วจึงเป็นผู้มีส่วนร่วมในการทอดกฐิน นะครับและโบราณบัณฑิตท่านบอกว่าท่านใดก็ตามที่เป็นเจ้าภาพกฐิน ไม่ว่าจะเป็นบริวารกฐินเป็นเจ้าภาพกฐินเอกเป็นเจ้าภาพกฐินโทเป็นเจ้าภาพกฐินตรี อานิสงส์ของกฐินนั้นจะทำให้ท่านได้เกิดเป็นเศรษฐีอย่างน้อย7 ชาติ ถ้าอานิสงส์แรงมากสามารถเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ7 จักรพรรดิด้วยกัน หรือถ้าท่านตายจากโลกนี้ไปแล้วอย่างน้อยก็จะมีวิมาน นะครับในสวรรค์ชั้นใดชั้นหนึ่งเป็นที่รองรับ เพราะฉะนั้นการทอดกฐินนั้นจึงเป็นบุญที่มีอานิสงส์สำคัญอย่างยิ่ง แต่การทอดกฐินนั้นจะสำเร็จสมปรารถนาของท่านเจ้าภาพก็คือคุณกิติเชษฐ์สัจจาคุณกัญจลีสุดสาครหรือไม่ ก็อยู่ที่ใจของเรา ถ้าใจของเรานั้นนะครับน้อมไปในบุญกุศล ว่าโอ้โหวันนี้เรามาที่วัดเกรียงไกรเหนือนี่แม่ ชื่นใจเหลือเกินได้ทอดกฐินสามัคคี ใจเราเป็นบุญที่เต็มเปี่ยมไปด้วยอานิสงส์ของกฐิน นะครับใจเราก็จะเป็นใจที่เกิดความบริสุทธิ์ เมื่อใจเกิดความบริสุทธิ์แล้วนะครับอานิสงส์ของกฐินก็จะส่งผลให้เกิดความสมบูรณ์บริบูรณ์ ทุกท่านที่มาในวันนี้อาจจะมีเป็น500มีเป็นพันแต่อานิสงส์ของแต่ละท่านนั้นไม่เหมือนกัน และอานิสงส์ของกฐินนะครับเป็นอานิสงส์ที่มีบุญมาก วันนี้ถือว่าเราได้ รับ เกียรติจากเจ้าภาพนะครับที่เป็นเจ้าภาพหลักแล้วแล้วก็มีเจ้าภาพร่วมก็คือห้างหุ้นส่วนจำกัดอำนวยสุภานันท์จากอำเภอตะครีก็เป็นเจ้าภาพร่วมในการทอดกฐินสามัคคี นะครับหลายท่านมีความสงสัยว่ากฐินนั้น นะครับทำไมจึงชื่อว่ากฐิน เพราะในสมัยพุทธกาลนั้นเขาใช้ ไม้สะดึง ในการเย็บจีวรนะครับเราจะเห็นว่าจีวรนั้นจะมีลักษณะไม่เหมือนเสื้อผ้าของเรานะ จะลักษณะคล้ายๆกับคะนาลูกคะนานะครับมีลักษณะยาวลักษณะขวางนะครับเหมือนคล้ายๆกับคะนา เพราะฉะนั้นพระไตรจีวรในสมัยก่อนนั้นนะครับพระพุทธองค์จะทรงให้พระสงฆ์เย็บเอง ย้อมเองทำเองทุกอย่างเลยทำเองหมด นะครับฆราวาสไม่มีส่วนเกี่ยวข้องฆราวาสจะเป็นผู้สนับสนุนในการถวายน้ำดื่มเครื่องดื่มน้ำปานะอะไรต่างๆจนหมอชีวกกุมารภัจเห็นว่าต่อไปพระสงฆ์จะลำบากนะ ถ้าพระสงฆ์วัดเกรียงไกรเหนือเนี่ยไปหาพระไตรจีวรในสมัยนี้นี่หายาก นะครับจะไปเก็บผ้าที่เขาทิ้งตามศพเอ่ย ที่เขาใช้ห่อศพที่เขาใช้ทิ้งไว้ตามป่าเนี่ยบางทีมันก็ไม่ค่อยเหมาะ หมอชีวกกมารภัจกับนางวิสาขามหาอุบาสิกาเนี่ยเห็นว่าในสมัยต่อไปจะลำบากแล้ว ถ้าพระสงฆ์จะไปหาจีวรบางพระสงฆ์ก็กลัวนะครับ นะไปเอาผ้าห่อศพอย่างเงี้ยโอ้โห นะครับกว่าจะได้ผ้าแต่ละผืนเนี่ยโอ้โหมันลำบากนะบางทีก็เป็นผืนเล็กผืนใหญ่ ในอินเดียก็ไม่ค่อยนิยมนะ ถ้าคนตายแล้วเขาทิ้งเลยนะพี่นะในอินเดียนะเขาทิ้งเลยล่ะเขาไม่สนใจละ เพราะฉะนั้นผ้าก็จะเป็นผ้าผืนเล็กเล็กเล็กเอามาต่อกันนะครับจนย้อมเป็นพระไตรจีวรได้ หมอชีวกกมารภัจกับนางวิสาขามหาอุบาสิกาจึงทูลขอว่า ต่อจากนี้ไปให้พระสงฆ์ได้รับพระไตรจีวรได้ไหม นะครับพระพุทธเจ้าก็ทรงอนุญาตว่า ให้พระสงฆ์รับพระไตรจีวรได้ และกฐินนั้นเป็นสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงอนุญาตเรียกว่าพุทธานุญาตโดยตรง และพระสงฆ์หนึ่งวัดนะครับ จะสามารถรับกฐินปีนี้ ของปี67ได้เพียงแค่1ครั้งเท่านั้น และต้องมีเจ้าภาพแจ้งความประสงค์นะ พระจะไปหาเองไม่ได้ พระบอกเอาโหไปหาท่าน อดีตนายกประทีปดีกว่าท่านเป็นผู้มั่งคั่ง น่าจะให้เงินกฐินเราเยอะนะปีหน้า พระก็ไปหาท่านอย่างนี้ไม่เป็นกฐินนะ ฆราวาสต้องแจ้งความประสงค์ หรือคณะกรรมการวัด ต้องไปหาว่า คนนี้ ปีนี้จะเป็นเจ้าภาพกฐินได้ไหม นะครับหรือจะเป็นเจ้าภาพเป็นบริวารกฐินได้ไหมนะครับแต่ที่วัดเกรียงไกรเหนือนี้นะครับดีก็คือว่าให้ทุกท่านร่วมเป็นเจ้าภาพ และเราจะเห็นว่าผมมาเป็น พิธีกรที่นี่4 ปี 4 ครั้ง ครั้งที่1นี่บูรณะ ศาลาการประเรียนหลังนี้ ก็สวยสดงดงาม ครั้งที่2น่าจะเป็นโดม ข้างเมนเนาะโดมข้างเมน ครั้งที่3ผมไม่ได้มาบุญน้อยเขาบูรณะโบสถ์ ผมติดงานที่พวกเรือไพศาลี ไม่ได้มานะครับปีที่แล้วมา ก็สร้างหลวงปู่กลิ้งองค์ใหญ่ เพราะฉะนั้นที่วัดเกรียงไกรเหนือนี้นะครับปัจจัยทุกบาททุกสตางค์ นำมาบูรณะปฏิสังขรณ์ให้วัดนั้นมีความงดงาม หลายท่านไปทอดกฐินนะครับ กลับบ้านไปแล้วยังกังวลใจว่าโอ้โหเงินเราจะไปไหนเนาะ พระจะเอาเงินเราไปใช้อะไรหรือเปล่า จะได้สร้างตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ไหม นะครับแต่ที่นี่ไม่ต้องเป็นห่วงครับ ศาลาการเปรียญนะหลังนี้ก็เงินกฐินที่บูรณะ โดมข้างเมรุนะครับก็เงินกฐินที่ทำขึ้นใหม่ อุโบสถที่ท่านไปเวียนรอบ โดยพระไตรของท่านก็ บูรณะโดยเงินกฐิน วิหารหลวงปู่กลิ้งองค์ใหญ่กับโดมขนาดใหญ่ซึ่งยังสร้างไม่แล้วเสร็จ นะครับต้องใช้เงินกฐินปีนี้ในการสร้าง ก็ได้เงินกฐินของปีที่แล้ว นะครับและที่นี่หลวงพ่อเจ้าวาดท่านเป็นพระนวกรรมคือท่านเป็นนักก่อสร้าง นะท่านเป็นนักก่อสร้างมือหนึ่งเลยก็ว่าได้ นะครับสิ่งที่ท่านเห็นก็คือพระจะเป็นผู้ทำเรียกว่าพระนวกรรมพระจะเป็นผู้ทำ นะครับฆราวาสจะเป็นผู้สนับสนุน เพราะฉะนั้นปัจจัยที่ได้มาเนี่ยนะครับอาจจะไม่เยอะหรอกปีนึงอาจจะไม่เยอะอาจจะ ล้านสองล้านหรือไม่ถึงนะแต่เราใช้ ความอัจฉริยะของหลวงพ่อเจ้าวาดก็คือพระอธิการณรงค์ชัยกิติปาโรพร้อมด้วยคณะสงฆ์ วัดเกรียงไกรเหนือ นะครับในการสร้างพร้อมทั้งคณะกรรมการเราจะเห็นว่าท่านจะลงภาพตั้งแต่มีการเทคานหล่อหลวงปู่ ในวันที่ทำพิธีเบิกเนตรผมก็มานะครับมาเป็นพิธีกรให้ท่านในวัน อื่นๆเนี่ยก็จะมีการทอดกฐินมีการให้กับ ศรัทธาสาธุชนได้ร่วมบุญกัน นะครับและได้ทราบว่าคุณกิติเชษฐ์สัจจาคุณกันชรีสุสาครเนี่ยเป็น ศิษย์หลวงปู่กลิ้ง ที่มีความนับถือหลวงปู่พระครูนิวาสธรรมโกศลหลวงปู่กลิ้งเป็นอย่างยิ่ง นะครับจึงแจ้งความประสงค์ว่าปีนี้จะมาทอดกฐินที่วัดเกรียงไกรเหนือ เพื่อสร้างหลวงปู่กลิ้งองค์ใหญ่ ถามว่าหลวงปู่กลิ้งในอดีตท่านเป็นพระมหาเถระผู้ทรงคุณ เป็นพระมหาเถระผู้ทรงวิทยาคม ในสมัยก่อนนั้นร้านค้า ที่จำหน่าย สิ่งของต่างๆเนี่ย ต้องมีรูปหลวงปู่กลิ้งติดร้านไว้ และล่าสุดนะครับก็มีคนที่มาบนบานศาลกล่าวต่อหลวงปู่ ก็มีเจ้าภาพที่แจ้งความประสงค์น่าจะเป็นดนตรีหรือเปล่าไม่แน่ใจแจ้งความประสงค์ไว้ ที่เวียนรอบโบสถ์ในวันนี้เนื่องจากว่าสำเร็จสมปรารถนา เพราะฉะนั้นหลวงปู่จึงเป็นสัญลักษณ์ของวัดเกรียงไกรเหนือ จึงต้องสร้างหลวงปู่องค์ใหญ่และอยู่บริเวณด้านหน้าของอุโบสถ วัดเกรียงไกรเหนือให้ศรัทธาสาธุชนได้ทราบว่าที่นี่ มีพระมหาเถระผู้ทรงคุณ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นพระเกจิคณาจารย์เรืองเวทของจังหวัดนครสวรรค์ ใครมากราบสักการะบูชาก็สำเร็จสมปรารถนา นะครับแต่ก็ไม่ทุกคนนะครับ ผมนี่มาขอหวย 3-4 รอบแต่ยังไม่โดนนะ <laughs> ยังไม่โดนไม่แน่ใจว่าท่านให้หรือเปล่าหรือว่าต้องค้าขายอย่างเดียวนะเจ้านี้นะครับ ไม่ใช่ว่ารูปนี้ท่านให้หวย รูปนี้อาจจะให้หน้าที่การงานนะ อาจจะให้เรื่องของโชคลาภอาจจะให้เรื่องของเมตตามหานิยม นะครับหลวงปู่ท่านอาจจะชอบเรื่องการค้าขาย นะใครมาขอว่าให้ค้าขายดีกิจการรุ่งเรืองก็อาจจะสำเร็จสมปรารถนา แต่เราก็เน้นใหญ่เลยเน้นหวยเลยนะเราก็เน้นแบบว่ารวยเลยนะครับเน้นแบบรวยเลยทางลัดเลยนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ แต่ก็มีรูปหลวงปู่ไว้กราบสักการะเป็นประจำ นะครับในทุกๆวันฉะนั้นการทอดกฐินสามัคคีที่ วัดเกรียงไกรเหนือนี้นะครับจึงเป็นงานบุญใหญ่สำคัญ จากวัดใหญ่ วันนี้กลายเป็นวัดเล็กด้วยศรัทธาของทุกๆท่าน มีทั้งเจ้าภาพโรงทานซึ่งไม่ได้ประกาศอนุโมทนาก็อนุโมทนารวมเลยก็แล้วกันว่าอนุโมทนาขอบคุณเจ้าภาพโรงทานทุกๆโรงทาน นะครับที่เดินทางมาร่วมเป็นเจ้าภาพเพื่อให้คณะสงฆ์ศรัทธาสาธุชนได้มีความอิ่มหนำสำราญ การเป็นเจ้าภาพโรงทานนั้นมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลโดยนางสามาวดี นางสามาวดีนั้นเป็นผู้เริ่มต้นของการจัดระเบียบของโรงทาน นะครับมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลและใครออกโรงทานนั้นท่านบอกว่าชีวิตนี้จะ มีความอุดมสมบูรณ์ ด้วยโชคด้วยลาภด้วยความสุข นะครับท่านใดที่ออกโรงทานก็ขอประกาศอนุโมทนากับท่านฐานบดี เศรษฐีผู้มีบุญนะครับนายทุนผู้ใจดีชายนารีผู้ใจงามผู้มากด้วยบุญกุศลบุญบารมี เพราะฉะนั้นเราเดินทางมาที่วัดเกรียงไกรเหนือแห่งนี้ นะครับเพื่อทอดกฐินเรียกว่ากฐินสามัคคี เพราะกฐินนั้นนะครับจริงๆก็สามารถทำคนเดียวได้ แต่เพื่อเป็นการสร้างบริวาร เป็นการสร้างบริวาร นะครับเราจึงจัดให้มีการทอดกฐินสามัคคี ให้ทุกท่านได้มีส่วนร่วมนะครับในการบูรณะปฏิสังขรณ์ นำปัจจัยที่ได้จากการบูชาพระไตรจีวร ซึ่งก็เป็นปัจจัยที่จะนำมาสร้างหลวงปู่กลิ้งองค์ใหญ่ให้แล้วเสร็จยังจะมีการ ปูพื้นนะพ่อนะปูพื้นทาสี นะครับแล้วก็ทำประดับไฟให้เกิดความงดงาม ต่อไปใครผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นหลวงปู่องค์ใหญ่ นะครับที่อยู่บริเวณด้านหน้าของอุโบสถเพราะฉะนั้นท่านใดที่ มาร่วมทอดกฐินในแต่ละปีนั้นให้ท่านได้อนุโมทนาในใจของท่านว่าเราได้สร้างสิ่งที่เป็นคุณูปการกับวัดเกรียงไกรเหนือ ศาลาการประเรียนที่ทุกท่านนั่งใครมานั่งมาจัดกิจกรรมมาใช้สอยท่านก็ได้บุญ ใครมาใช้โดมที่ด้านข้างเมรุท่านก็ได้บุญ มีการอุปสมบทบรรพชาอุปสมบทประสงค์สามเณร มีการใช้อุโบสถเป็นสถานที่ในการประกอบสังฆกรรมท่านก็ได้บุญ ท่านใดมากราบสักการะบูชาหลวงปู่กลิ้งองค์ใหญ่ ท่านก็ได้บุญ เพราะฉะนั้นบุญจากการทอดกฐินนะครับจึงเป็นบุญที่เรียกว่าสันตติมีการสืบต่อ บุญของการทำกฐินนั้นเป็นบุญที่มีอานิสงส์แรง เป็นบุญที่มีอานิสงส์มาก เพราะหนึ่งปีเราจะสามารถทอดกฐินที่วัดวัดหนึ่งได้เพียงหนึ่งครั้ง นะครับและเป็นต้องเป็นวัดที่มีพระสงฆ์จำพรรษา การเคลื่อนไปมาก พระสงฆ์ที่นับ พรรษาขาดไม่สามารถทอดรับกฐินได้ นะครับหรือพระสงฆ์ที่ท่านจะมีการเข้าพรรษาแรกกับเข้าพรรษาหลัง พระสงฆ์ที่เข้าพรรษาหลังก็ไม่สามารถที่จะร่วมรับกฐินกับพระสงฆ์ที่ จำพรรษาแรกได้ นะครับเมื่อออกพรรษาแล้วหนึ่งเดือนเท่านั้นของการทอดกฐินนับตั้งแต่วันออกพรรษา วันหนึ่งแรมหนึ่งค่ำเดือน11จนถึงวันขึ้น15ค่ำ นะครับเดือน12หนึ่งเดือนหลังจากนี้จะเป็นการทอดกฐิน ไม่ว่าจะเป็นวัดไหนก็ตามนะครับก็จะมีการจัดให้มีการทอดกฐิน หลายท่านอาจจะบอกว่าที่วัดเกรียงไกรเหนือเนี่ยโอ้โห คนคับคั่ง แต่ถ้าเชื่อหรือไม่ว่ามีวัดนะครับ ที่ไม่มีเจ้าภาพกฐินเนี่ย200 กว่าวัดนะ ที่ไม่มีเจ้าภาพกฐินไม่มีใครจองที่จะมาทอดกฐินเลย ผมจึงบอกว่าเจ้าภาพในแต่ละปีนั้นเป็นผู้ที่มีความสำคัญ เพราะถ้าท่านไม่จองมาเนี่ยพระไปหาเนี่ยถือว่าเป็นพระป่านะไม่เป็นกฐินนะครับ เพราะกฐินต้องเป็นไปตามพระบรมพุทธานุญาต และหลังจากที่เราได้ถวายผ้ากฐินแล้ว เราจะบอกว่าให้เจ้าวาดเป็นผู้ครอง ไม่ได้ ให้พระที่เราชอบพระลูกชายของเราเป็นผู้ครองไม่ได้ ให้พระรูปนั้นรูปนี้เป็นผู้ครองไม่ได้ พระสงฆ์ต้องอนุญาตซึ่งกันและกัน นะครับเรียกว่าการกระทำพิธีอปโรกนกรรม เจ้าภาพปีนี้นะครับถ้าคุณกิติเชษฐ์คุณกัญชลีบอกว่าฉันจะให้เจ้าวาดเป็นผู้ครอง ถือว่าผ้านี้ไม่เป็นผ้ากฐิน แต่พระสงฆ์ท่านจะทำพิธีอนุญาตเอง
เออ พระคุณเจ้าจะรับฉันอาหารหวานข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่นิดนึงเนาะ
นะครับ เอา
เดี๋ยวผมขอเคลียร์พื้นที่หน่อย
ช่วย
ยกอาหารหวานข้าว
ยกภัตตาหารหวานข้าวหน่อยเนาะ
หลบๆสักหน่อย
ยกภัตตาหารหวานข้าวนิดนึงเนาะจะได้
เดี๋ยวจะได้